อีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเผื่อคนที่ฟังอยู่ที่เป็นสส ที่คุณทักษิณเปรียบเปรยว่าเป็นหมาเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ตัว เลยมีอาจารย์เสรีวงษ์มณฑา ช่วยกระตุ้นให้ว่าเธอเขาว่าเธอเป็นหมา
อาจารย์แปลความให้
อาจารย์ช่วยตีความให้อีกนะคะดร.เสรีวงษ์มณฑาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook บอกว่า รู้ตัวกันบ้างไหมว่าเจ้าของพรรคตัวจริงเขามองสสในพรรคเป็นเพียงหมาที่เขาเลี้ยงเอาไว้เท่านั้น และถ้าจะให้ได้อาหาร ก็ต้องเลียเท้าคนให้อาหารนะแต่คุณทักษิณไม่ได้ใช้คำว่าเลียเท้านะคะแต่ฉันขออนุญาตอ่านเป็นคำว่าเลียเท้าก็แล้วกันบางคนฟังแล้วสะอึกเขาดูถูกลูกพรรคขนาดนี้เลยหรือดูแล้วศักดิ์ศรีความเป็นคนไม่เหลือเลยแต่พวกเขาก็ไม่รู้สึกอะไรยินดีเป็นหมาเลียเท้า คนมองว่าศักดิ์ศรีกินไม่ได้จะเก็บเอาไว้ทำไมยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อประโยชน์ดีกว่ายอมเลียเท้าเพื่อให้ได้สิ่งที่ตนเองต้องการไม่ว่าตำแหน่งหรือทรัพย์ยอมทำผิดตามที่เจ้าของกดปุ่มไม่แยกแยะผิดชอบชั่วดีบ้านเมืองวุ่นวายเพราะคนเลี้ยงหมาเป็นคนชั่วเลี้ยงหมาให้ชั่วตามสั่ง
โอ้นี่นะฮะ อ่ะไม่รู้อาจารย์แปลความขนาดนี้เนี่ยนะจะซึมซับกันได้ขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องหมากับการเมืองนะ